คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ เรามาดูในส่วนของ แต้ม2ตัวบนสูตรที่1กันนะครับ ที่เข้าต่อเนื่องนะครับ กดติดตามเพื่อที่จะนำเอาไปเปรียบเทียบเลขนะครับอันนี้สูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 กันยายน 63 นะครับ 16 กันยายน 63 เรามาดูนะครับจากสถิติจาก 15 งวดก็เป็น 16 งวดครับ เป็น 16 งวดครับ นะครับ ต่อมาครับเรามาดู ในส่วนของสถิติ 16 กันยายนครับ ออก 244083 2ตัวล่างออก 57 นะครับ หลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ บวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่ 1 ครับ ร้อยหน้านะครับร้อยหน้าครั้งที่ 1 คูณด้วย2นะครับ บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับ บวกด้วย หน่วยหลังครั้งที่1นะครับ ซึ่งคูณด้วย2บวกด้วยหลัก 10 และหลักหน่วย หลังครั้งที่2นะครับ อันนี้เป็น หลักหน่วยหลังครั้งที่1นะครับ คูณด้วย2ขอไปนะครับ ก็เป็น8บวกด้วย2คูณ4 2 2 4บวกด้วย4บวกด้วย7บวกด้วย3 2 6บวกด้วย6บวกด้วย2บวกด้วย3ได้เท่ากับ30ครับ เรามาดู 30บวก3คงที่ครับเป็น33ใส่3 3บวก1คงที่เป็น4 4คูณ3 4 3 12ใส่2 2บวก1คงที่ได้2บวก1 2บวก1คงที่ได้3 3คูณ7 7 3 21ใส่1 1บวก9เป็น10ใส่0ได้แต้ม2ตัวบนครับ3 4 2 3 1 0 3 4 2 3 1 0เลข3 3ตัดออก1ตัวนะครับ1ตุลาคมครับ2ตัวบนออก9 3 9กับ3บวกกันเป็นแต้ม2ครับนี่ตัวนี้1ตุลาคม63ครับคำนวณแต้มออกแต้ม2ตัวบนออกได้1 2 6 7 9 8 1 2 6 7 9 8นะครับ16ตุลาคมครับ16ตุลาคมครับ2ตัวบนออก5 1 5กับ1บวกกันเป็น6แต้ม6ครับ16ตุลาคมครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้นะครับ3 4 2 3 1 0 3 4 2 3 1 0นะครับ1พฤศจิกายนนะครับ2ตัวบนออก0 4 0กับ4แต้ม4ครับตัวนี้เข้ามา1พฤศจิกายน63ครับคำนวณแต้มล่างออกมาได้1 2 6 7 9 8 1 2 6 7 9 8นะครับเราดู16พฤศจิกายนนะครับ2ตัวบนออก6 1 6บวก1เป็น7ครับได้แต้ม7ตัวนี้เข้ามา16พฤศจิกายนนะครับ16พฤศจิกายน63คำนวณแต้มล่างแต้มบนออกมาได้นะครับ2 3 9 0 0 9 2 3 9 0 0 9นะครับ1ธันวาคมครับ2ตัวบนออก2ตัวบนออก9 4 9กับ4บวกกันเป็น13แต้ม3 1ธันวาคมครับ1ธันวาคม63นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้3 4 2 3 1 0 3 4 2 3 1 0นะครับ16ธันวาคมครับ2ตัวบนออก0 3 0 3 0 3ก็แต้ม3กับตัวนี้เข้ามา16ธันวาคมครับ16ธันวาคมครับ คำนวณแต้ม2ตัวบนออกได้9 0 0 1 7 6 9 0 0 1 7 6นะครับ9 0 9 0 0 1 7 9 0 0 9 0 0 1 7 6นะครับ30ธันวาคม63 2ตัวบนออก8ออก28นะครับ2กับ8บวกกันเป็น10ได้แต้ม0นะครับนี่แต้ม0ต่อมาครับ30ธันวาคม63นะครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างออกแต้ม2ตัวบนออกมาได้6 7 1 2 4 3 6 7 1 2 4 3แบบดู17มกราคมสิ17มกราคมครับ นะครับ2ตัวบนออก9 5 9 5 9กับ5บวกกันเป็น14ได้แต้ม4ตัวนี้เข้ามา 17 มกราคม 64 ครับ เราดูซิ9บวก6 2 12บวก2บวกด้วย7บวกด้วย8 2 16บวกที่6แล้วก็บวกที่6แล้วก็บวกที่6ครั้งหนึ่งแล้วก็เท่ากับ36 36บวก3เป็น39ใส่9 9บวก1ที่เป็น10ใส่0 0คูณ3ได้0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก7ได้1คูณ7ได้7 7บวก9ได้16ใส่6นะครับได้แต้ม2ตัวบนครับ900176นะครับ900176 1 กุมภาพันธ์ครับ1 กุมภาพันธ์ครับ2ตัวบนออก07 07 07ก็แต้ม7นะครับแต้มนี้เข้ามานะครับ ต่อมาครับ1 กุมภาพันธ์1 กุมภาพันธ์นะครับ1 กุมภาพันธ์6 1 กุมภาพันธ์64ครับ นะครับคำนวณแต้มล่างแต้ม2ตัวบนออกมาได้นะครับ3 4 2 3 4 2 3 1 0 3 4 2 3 1 0นะครับเรามาดูซิ3 4 2 3 1 0 16 กุมภาพันธ์ครับ2ตัวบนออกอะไร0 3 0กับ3ก็ได้แต้ม3นะครับแต้ม3ตัวนี้เข้ามาครับแต้ม3ต่อมาครับ16 กุมภาพันธ์ครับ16 กุมภาพันธ์นะครับ คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้900176 900176นะครับ ต่อมาครับ1 มีนาคมครับ1 มีนาคม2ตัวบนออก38 2ตัวบนออก38นะครับ2ตัวบนออก38นะ8กับ3บวกกับ11ใช่ไหมแต้ม1นี่แต้ม1ต่อมาครับ1 มีนาคมครับ1 มีนาคมคำนวณแต้ม2ตัวบนออกได้6 7 1 2 4 3 6 7 1 2 4 3นะครับตามมาดู16 มีนาคมสิ16 มีนาคมออก2ตัวบนออกอะไรออก2 2 2บวก2เป็น4ได้แต้ม4ตัวนี้เข้ามานะครับไม่งงนะ ต่อมา16 มีนาคมครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างแต้ม2ตัวบนออกมาได้0 1 3 4 8 7 0 1 3 4 8 7 0 1 3 4 8 7เรามาตรวจสอบที่1 เมษายนออก2ตัวบนออก70แต้ม7ใช่ไหมแต้ม7เราก็มาดูซิแต้ม7นี่แต้ม7ครับ ต่อมาครับ1 เมษายนครับ1 เมษายน63 1 เมษายน64ครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้7 8 4 5 5 4 7 8 4 5 5 4นะครับเรามาดู16 เมษายนครับ2ตัวบนออก8 7 8 7 8กับ7บวกกันเป็น15ใช่ไหมแต้ม5นี่แต้มนี้เข้ามา16 เมษายนครับ16 เมษายน คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้คือ2 3 9 0 0 9 2 3 9 0 0 9แล้วก็มาตรวจสอบ2 พฤษภาคมที่ออกอะไร ออก501272นะครับ2ตัวบน72 7กับ2บวกกันเป็นแต้ม9นะครับแต้ม9ตัวนี้เข้ามา 2 พฤษภาคมครับ2 พฤษภาคมนะครับ501 272 2 1 8นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้126798 126798นะครับ126798เรามาดูซิ16 พฤษภาคมออกอะไร ออก684579นะครับ7กับ9บวกกันเป็น16ใช่ไหม เราดู แต้ม6ครับ แต้ม6ต่อมาครับ16 พฤษภาคมครับออก684579 2ตัวล่างออก14นะครับแล้วก็ขยายในส่วนของ แต้มเราขยายมาในกระดาษของที่มันชัดเจนขึ้นนะครับสักครู่ครับ เอามาดูแต้ม2ตัวบนนะ แต้ม2ตัวบนนะครับเรามาดูได้เท่าไหร่7 7บวก8 2 16นะครับ7บวก8 2 16บวกที่6บวกด้วย5บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2บวกด้วย9บวกด้วย7บวกด้วย0ได้เท่ากับอะไรครับ ช่วยคิดสิ1โอเค นะครับได้27เท่าผมไหม27 27 27บวก3เป็น30ใช่ไหมใส่0ใส่0นะ0 0บวก1คงที่ได้1 1คูณ3ได้3 3บวก1คงที่เป็น4ป่ะ4ใส่4 4 4 4คูณ7 7 4 28ป่ะ4คูณ7 7 4 4 7 28ใส่8 8 8บวกด้วย9 8บวกด้วย9เป็น17ป่ะครับ ได้แต้ม2ตัวบนครับ0ได้0 1 3 4 8 7 0 1 3 4 8 7นะครับอันนี้เป็นแต้ม2ตัวบนนะครับที่เข้าต่อเนื่อง เราก็มาใส่นี่ซิกระดาษสถิติของเรานะครับสักครู่ครับ0 0 1 4 8 7นะครับ โอเคครับเจอครับ ในแต้ม2ตัวบนครับ0 1 3 4 8 7นะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ แต้ม2ตัวบนสูตรที่1นะครับเข้ามา16งวดแล้ว นะครับ โอเคครับรับชมเสร็จก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับจะได้เช็คว่าสูตรไหนดูหรือยังนะครับรู้ก่อนโดยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ